ปลาว่ามันแปดโลพุ่น <laughs> ไม่เห็นแต่มัน
เห็นมันบ่ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ทีมพี่ช่างก็เข้ามาแล้วนะ ทุกคนเคี่ยวกันว่าสันขอยานถ้าเขาบ่มาถามแล้วถามอีกนะคะ ก็ทำทุกอย่างไว้รอตามที่ช่างสั่งมาแล้ว ตัดกำแพงก็ทำแล้ว ฉาบปูนเทพื้นก็ทำแล้วนะคะ เหลือแต่ว่าเอาอ่า โครงมาติดแค่นั้นแหละ วันนี้เขาก็ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนขาพร้อมที่จะมาส่งเนาะ วันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะคะที่จะใส่สังกะสีเมทัลชีตนะทุกคน อันนี้เป็นงานสองคูณสองเมตรนะคะ กว้างสองยาวสองแล้วก็สูงประมาณ มันมันเกินสองเมตรอยู่หรอกความสูง แต่ว่ามันก็แบบว่าอ่าเผื่อไว้อะไรเงี้ย เบลก็ตัดไว้สูงนะทุกคน แล้วก็ให้มันพอดีเป๊ะกับโครงสร้างที่ว่าอ่าช่างจะเอามา กำแพงที่เบลให้ช่างตัดไว้ก็ประมาณสองเมตร วัดแบบเป๊ะๆเลยนะทุกคน มันก็เข้าไม่ได้นิดนึงแหละ ช่างเขาก็เลยจะเอาค้อนทุบออกสักเจาะเจาะออกสักนิดนึงเพื่อที่จะให้แบบเคาน์เตอร์มันเข้าไปข้างในได้ทุกคน คือเคาะนิดเดียวอ่ะกำแพงร้าวเลยนะทุกคน เบลแบบว่าตกใจเนาะกำแพงมันร้าวเบลก็บอกช่างว่าเออกำแพงมันร้าวแล้วอ่ะอย่าเคาะแรงนะ คือเขาก็พยายามทำเบาๆนะ นี่แหละทำไมถึงให้ช่างแบบที่เป็นแบบมือชำนาญการที่เขามีประสบการณ์ในการทำอ่ะ ให้เขามาทำให้ถ้าเบลทำเองก็คือลมแน่นอนเนาะพี่เตยมองขาดจริงๆทุกคน <laughs> ถ้าถ้าเบลทำเองคงจะได้พังทั้งรั้วเลยนะเบลว่านะ คือเราก็ไม่ได้ตัดเยอะแต่ว่าอ่าซุ้มน็อกดาวน์ที่เขาเอามาส่งนะมันก็พอดีเป๊ะความสูงความอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป๊ะนะทุกคน เพียงแต่เราต้องทำหน้าบ้านให้มันสูงหน่อย เพราะว่าพื้นหน้าบ้านกับอ่าในบ้านอ่ะมันต่างกันทุกคนเบลก็จะเอาเอาดินมาใส่อีกสักรถนึงแล้วก็ให้เขามาเกลี่ยดินให้มันสูงกว่าอ่าถนนเนาะแล้วเวลาน้ำลงมาเงี้ยมันก็จะไหลลงไปถนนอยู่แล้วนะคะ เราก็ทำให้มันดีๆหน่อย นี่แหละทุกคนร้านก็ทรงประมาณนี้เนาะที่เปิดข้างหน้าแล้วเปิดด้านข้างแล้วก็จะมีประตูแล้วเขาก็จะทำกรล็อกให้เราว่าอ่ะเราเก็บอะไรไว้ข้างในใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่ากรล็อกอะไรอย่างดีนะคะ ทุกคนค่ะนี่แหละก็เป็นโครงสร้างของเขาเนาะแล้วเขาก็จะใส่สังกะสีเมทัลชีตเข้าไปนะคะเบลอะเลือกไว้เป็นสีขาวนะแต่ว่าช่างบอกว่าสีขาวมันบ่มีก็เลยได้สีเงินมาแทนสีแบบคลาสสิกคลาสสิกไม่ชอบสีแบบสีแดงสีฟ้าสีมองแล้วมันไม่รู้นะความชอบส่วนตัวเบลอาจจะชอบสีพื้นๆนะคะ ไม่ได้แบบชอบสีฉูดฉาดสักเท่าไหร่ แต่ว่าสีแดงก็ดีนั่นแหละแต่ทุกคนมันอาจจะพอมันซีดมามันก็จะบ่งามเนาะแต่ถ้ามันเป็นสีคลาสสิกอะมองยังไงมันก็ไม่เบื่อนะเบลว่านะทุกคนค่ะ ซุ้มที่เราสั่งทำมาก็มีปัญหาอยู่นิดนึงเนาะช่างก็กลัวว่าตรงที่กำแพงที่เราตัดอ่ะมันอาจจะแบบว่าอ่าสั้นเกินไปหรือแบบว่าไม่พอดีแกก็เลยใส่เหล็กมาดามไว้เพื่อที่จะยึดตรงเนี้ยไม่ให้มันอ่ะเวลาที่แบบกดกดไปกดมามันจะหักไงทุกคนก็เลยใส่เหล็กยึดไว้ตรงนี้ด้วยเนาะทีเนี้ยมันก็เข้าไปด้านบนไม่ได้ถ้าเราจะตัดเอ่อข้างล่างออกอีกมันก็สิเกินไปนะคะช่างก็เลยตัดหมองนั่นน่ะออกแล้วก็ให้เหล็กมันค้ำกับอ่ากำแพงของเราเลยนะทุกคนเขาบอกนะเขาว่ามันว่ามันสิบ่หักแม่นบ่เพราะเบลอยากได้เคาน์เตอร์มันยื่นออกไปข้างหน้าเยอะๆหน่อยเพราะว่าจะได้วางของให้ลูกค้าหรือเราจะได้เอาขนมนมเนยอะไรอย่างเงี้ยมาวางทุกคนมันก็จะดูแบบจัดร้านดูตกแต่งสวยงามมีด้านหน้าอะไรด้วยนะคะก็จะมีแค่เคาน์เตอร์ด้านหน้าเท่านั้นเองเวลาที่เราเปิดร้านเราก็จัดจัดของหน้าร้านอะไรอย่างนี้แต่พวกอุปกรณ์ที่ว่าเราใช้แบบทอดลูกชิ้นอะไรเงี้ยเราก็ตั้งไว้อ่าข้างหน้าอย่างเงี้ยทุกคนมันก็ดีไปอีกแบบนะคะเขากับคนมาส่งแล้วเรียบร้อยวันนี้เขาก็จะต่อให้เราก็มาดูหน้างานเนาะเขาก็จะต่อให้เราไม่รู้จะต่อได้สักแค่ไหนนะคะทุกคนก็ให้เขาทำมันก็งานละเอียดเนาะแล้วก็ก็ต้องใช้เวลาในการทำสักนิดนึงนะคะเนี่ยละก็ขอเวลากันสามอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วบ่พอแบบว่าเดือนนึงก็จักสิแล้วบ่แล้วนะคะ <laughs> ก็ลองดูทุกคนเฮาก็เฝ้าเอาแล้วก็เคลียร์เอ่อแบบว่าเร่งเอาอะนะทุกคนเราก็พยายามบอกเขาดีๆนี่แหละว่าเออทำให้เร็วๆหน่อยอะไรแบบนี้เออเขาคงจะทำให้นะนะทุกคนนะก็ดูๆกันไปว่าเสร็จเรียบร้อยออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะคะเห็นไหมมันมีประตูเปิดปิดข้างในได้นะตั้งไว้ตรงนี้ก็สวยไปอีกแบบนะทุกคนมันก็ไม่ได้ธรรมดาตอนแรกเบลคิดว่าสองคูณสองเมตรเนี่ยมันจะเล็กๆนะทุกคนแต่พอเอามาจริงๆมันก็ใหญ่อยู่เด้มันก็ใหญ่อยู่นะทุกคนมันก็กว้างก็ใหญ่เลยดีนะที่ว่าเราแบบว่าเทพื้นให้มันกว้างหน่อยไม่ได้เอาแบบพอดีเป๊ะกระสันอาจจะพอดีเป๊ะอาจจะมีปัญหาหลายนี่แหละเบลก็เลยเผื่อไว้เผื่อว่าแบบเออตั้งกระทงกระถางดอกไม้แบบสวยงามอะไรอย่างนี้เนาะมันก็สิเอาไว้เก้าองเก้าอี้มานั่งหรือทำแบบว่าเป็นซิงค์ล้างจานนี้ก็คงจะดีไปอีกแบบเนาะ งบประมาณที่เราใช้นะคะเบลยังไม่ได้สรุปเนาะว่ามันรวมเท่าไหร่นะคะเทพื้นก็ต่างหากตัดกำแพงก็ต่างหากนะทุกคนแล้วก็เอ่อทำซุ้มเนี่ยก็ต่างหากเนาะก็รวมเบ็ดเสร็จทั้งแบบสังกะสีทั้งเหล็กทั้งค่าเชื่อมค่าช่างอย่างเงี้ยเขาก็รวมไว้อยู่แล้วแต่พวกเทพื้นหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แยกกันเองแล้วก็เอาดินมาเทหน้าบ้านรถมาเกลี่ยดินต่างหากนะทุกคนเบลก็จะรวมราคาทีเดียวนะเดี๋ยวทุกคนค่อยมาฟังคลิปต่อไปนะคะทุกคนเอาหน้างานตรงนี้ของเราให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยเบลคิดว่าอุ้ยยี่สิบใบเท่าบวกบวกแน่นอนเบลว่านะมันจะอยู่ไหมทุกคนอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะอุ้ยเหตุมันเป็นแบบยิ่งใหญ่มากเลยนะมันทำอะไรแบบเกี่ยวกับพวกอ่าแบบบ้านหรือร้านค้าอะไรเงี้ยมันใส่งบหลา ยหลายเลยค่ะทุกคนเบลก็ตั้งงบไว้อะไม่ถึงนะไม่ถึงยี่สิบใบเทานะทุกคนแต่ว่ามันล่วงเลยมาแล้วแหละเบลว่ามันล่วงเลยมาหลายแล้วนะคะงานนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนแล้วก็เราเองก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เบลก็ตื่นเต้นแล้วก็ใจจดใจจ่อเบลคิดว่าพี่ๆทุกคนก็คงจะตื่นเต้นไปกับเบลเหมือนกันเนาะลุ้นว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบใดเบลก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะยังไงเนาะเราก็แบบคิดล่วงหน้าว่าเราจะตกแต่งแบบไหนนะทุกคนเบลรอให้เขาทำร้านให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วเบลก็จะเทดินใส่อีกสักรถหนึ่งแล้วก็ให้เขามาเกลี่ยแล้วจากนั้นอ่ะเบลก็จะซื้อสีมาทาข้างหน้าให้มันสวยงามเนาะทุกคนถ้าเป็นสีขาวนี่แหละเนาะทุกคนว่าไหมสีขาวมันก็น่าจะแบบสีขาวแบบก็น่าจะดีเหมือนกันนะสีขาวเนี่ยเบลว่าน่าจะใช้สักสามถังก็น่าจะพอเนาะทุกคนแบบมาทาเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวข้างในเราก็ไม่ต้องทาก็ได้มั้งเพราะว่ามันบ่ได้มีผู้ใดมองเฮานะเราก็ทาเฉพาะข้างนอกนะมันก็จะดูสวยงามเนาะค่อยๆตกแต่งไปเรื่อยๆแหละถ้าอันไหนเบลทำได้เบลก็อยากจะทำเองนะทุกคนถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงมากเกินไปเราก็ซื้ออุปกรณ์มาทำเองเนาะแต่พวกงานเชื่อมหรือว่าอ่างานที่มันหนักเกินไปอย่างเงี้ยแรงผู้หญิงเราอะทำไม่ค่อยเป็นแล้วเราก็ไม่มีความรู้ด้านปูนด้านอะไรอย่างเงี้ยก็จ้างมันก็สมควรจ้างนะเบลว่ามันก็เหมาะสมกับราคาดีเนาะทีมช่างเขาก็มีความรู้เขาขายความรู้แล้วก็ขายแรงให้เราด้วยนะทุกคนก็ช่วยเราไปในระดับหนึ่งแล้วก็จะได้บ่เมื่อยบ่หยังนะเวลาที่แบบทำอะไรงานใหญ่ๆแบบเนี้ยเราเองก็ไม่ professional เนาะมันก็เลยสิค่อนข้างยากเนี่ยแต่ว่าทาสีเนี่ยง่ายๆทุกคนเพราะว่าเบลก็ทามาแล้วในบ้านแม่นบ่ <laughs> เบลก็เฮ็ดได้นะคะเบลก็ทาเองเลยใจเราเบลก็อยากเกลี่ยดินเองนะทุกคนแต่ว่าเฮ้ยสองรถป๊าดเกลี่ยจักอาทิตย์นึงจักสิแล้วบ่แล้วนะก็ให้รถมากะเกลี่ยแป๊บเดียวก็ได้แล้วเราก็เอาหินเอาอะไรมาเทด้วยบางๆแบบไม่ให้มันแฉะเวลาฝนตกมาไม่แบบว่ามันแฉะจนเกินไปถ้าดินดินเฉยๆเนี่ยเวลาที่มันเหนียวมันก็จะติดเท้าเราแล้วก็มันจะแบบว่าอ่าเขาเรียกอะไรเดินไปมันก็จะยุบไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่ถ้าเรามีหินใหญ่ๆหิน สามสี่ อย่างเงี้ยเวลาที่เราเดินไปมันก็จะอ่าคงความแข็งแรงเพราะว่าหินมันก็แข็งเนาะทุกคนนั่นแหละเราก็ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเราอยากจะแต่งไปแบบไหนยังไงเราก็จินตนาการแล้วก็แต่งไปเลยนะคะก็รอดูว่าเขาเนี่ยจะทำออกมาในระดับไหนแต่เบลทุกเบลคิดว่าทุกคนก็คงจะมองภาพออกว่ามันเป็นยังไงนะคือคือแบบว่าเบลมองแบบให้มันเป็นซุ้มอย่างเงี้ยมันก็ดีนะอันนี้นากับอดินเขาก็จะเล่นอยู่ในบ้านตรงนี้ใช่ไหมเบลก็จะได้อยู่ในตรงเนี้ยเราจะเปิดเวลาไหนก็ได้ข้างหน้าเราก็ ทำให้มันเป็นอ่าแบบว่าซุ้มแบบไผ่หญ้าอย่างเงี้ย ให้มันเป็นที่นั่งอย่างนี้ก็ได้เนาะทุกคนกินพิซซงพิซซ่ากินเฟรนช์ฟรายอะไรก็ว่ากันไปนะคะเฮาก็เฮ็ดให้มันแบบว่าอ่ามีที่ร่มมีอะไรเพราะว่าเบลก็มีเต็นท์อยู่สองอัน อันนึงที่พี่ เอฟ ซี ให้มาเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็อีกอันนึงสีขาวของเบลเนาะก็เอามาแบบกางข้างหน้าคืออันนั้นเก็บไม่ยากเก็บแค่อย่างเดียวเนาะเก็บแค่อย่างเดียวสองอย่างก็แบกเข้าบ้านไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าถ้าหลายอย่างมันก็ไหนจะฝนไหนจะลมอีกมันก็ยากเนาะทุกคน อันนี้ก็คือถ้าฝนตกมาลมพัดมาหรืออะไรเงี้ยเราก็ปิดประตูลง แล้วพอฝนเลิกตกปุ๊บหรือมันยังไม่มืดไม่ค่ำเนี่ยก็แค่ตกห้าโมงเย็นหกโมงเลิกตกเงี้ยเราหกโมงเขาก็เปิดอีกรอบนึงแล้วก็เอาประตูขึ้นอย่างเดียวแล้วก็แบบเปิดฟงเปิดไฟ ทุกคนก็แบบว่าเออแบบลูกค้าก็อยากจะมาซื้อมันก็ง่ายไปอีกแบบเขาก็จะบ่ได้เสียเวลาเฮ็ดอย่างอื่นนำไหนเบลจะไปส่งของตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกคนกลับมาก็ต้องมาขนของไปเปิดร้านคือใช้เวลาแบบเป็นชั่วโมงขายของสามชั่วโมงอย่างเงี้ยคือเบลก็อยากให้เรามีเวลาทำอะไรหลายๆอย่างเนาะถ้าเด็กๆไปเรียนซัมเมอร์หรืออ่าเปิดเทอมมาเขาก็เอ่ออดินกับอนาเขาก็ขึ้นรถรับส่งแล้วนะทุกคนก็รอแค่แบบส่งลูกไปโรงเรียนหรือเบลไปตลาดอย่างเงี้ยก็กลับมาเลิกเรียนรถรับส่งมาส่งก็รอรับลูกอยู่หน้าบ้านแค่นั้นเลยเฮาก็บ่ได้ยุ่งยากวุ่นวายนะคะเราก็ขายของอยู่บ้านไปด้วยส่งของออนไลน์ไปด้วยนะคะเฮาก็เฮ็ดคลิปของเราไปด้วยคืองานน่ะถ้าเราไม่เลือกงานแล้วก็เราขยันน่ะทุกคนกระถีบตัวเองอยู่ตลอดเวลายังไงมันก็ไม่อดไม่อยากจริงๆนะขอแค่เราแบบว่าอ่าตั้งใจแล้วก็พยายามให้ดีเถอะคือมีคำที่เขาพูดเบลชอบชอบนะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าพระเดียวที่แบบว่าอ่าครองใจแบบว่าเราได้มากที่สุดแล้วก็คุ้มครองเราได้มากที่สุดอ่ะไม่ใช่เฉพาะพระในบ้านหรือพระที่อยู่ตามวัดนะพระในบ้านหรือพระพุทธรูปหรือวัดอย่างเงี้ยมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราอยู่แล้วแหละทุกคนแบบเออทำให้เราเป็นคนดีมีแบบว่าอ่ายึดเหนี่ยวจิตใจเราให้เราแบบว่าสุขภาพจิตดีขึ้นแต่พระที่พาเราไปถึงฝันหรือพระที่ทำให้เราฝันเป็นจริงอ่ะก็คือพยายามทุกคนค่ะเบลฟังคำนี้แล้วแบบว่าป๊าดมันจริงนะทุกคนคือพระเดียวที่จะพาเราไปถึงฝันคือพยายามทำให้มันเป็นจริงนอกจากจะพูดแล้วเราก็ต้องลงมือทำด้วยนะคะแล้วก็แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บมันจะให้เป็นดั่งใจเลยมันก็ไม่ได้เนาะเพราะว่าบริบทแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันเบลเองก็อีกอย่างนึงบางคนก็อีกอย่างนึง ทุกๆคนมีบริบทไม่เหมือนกันเบลเองก็เหมือนกันนะทุกคนมันก็สิต่างกันออกไปขอแค่เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจเฮาก็สิเฮ็ดมันออกมาถึงมันไม่ได้มากมายเป็นแบบร้อยล้านพันล้าน มีเงินแค่ค่าแรงขั้นต่ำแต่ได้อยู่บ้านกับลูกหรือว่าได้ใช้ชีวิตอ่าอยู่ในบ้านอยู่ในความพอดีแปลว่าแค่นี้เราก็สุขใจแล้วเนาะทีมช่างเขาก็ทำนานอยู่นะทุกคนคือก็เราก็ยืนมองเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ไปกดดันอะไรเขามากเบลก็มองนิดนึงแล้วก็บอกแค่ว่าเออเอาอันนี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็ให้เขาแบบอ่าใส่สังกะสีไปเลยแล้วเขาก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเบลก็มาทำงานของตัวเองวันนี้เบลว่าเบลจะไปส่งของด้วยนะคะก็เลยมายืนแพ็คของเพราะเบลเตรียมของเตรียมอะไรแล้วรอช่างเกือบแปดเก้าโมงเนาะเขากว่าเขาจะมาเนาะทุกคนก็ใช้เวลาเดินทางจากอ่าที่ร้านช่างมาถึงบ้านเบลก็เป็นชั่วโมงอยู่นะคะมันก็เลยโดดในจักหน่อยเนาะเบลออกไปส่งของกลับมาแล้วนะกลับมาเห็นสร้างบอยู่จ้าคนเบลให้ป้าเบลมาอ่าเฝ้าบ้านให้นะคะเขาทำได้แค่นี้แหละแต่ว่าเขาก็ก่อนที่จะไปอ่ะเขาก็บอกเบลอยู่หรอกว่าเขาอาจจะอ่าเอาอะไรไปเอาเครื่องอะไรให้อีกคนนึงไม่รู้เป็นงานที่เขาโทรมาเร่งอะนะเบลก็เลยไม่อยากแบบว่าเร่งเขาสงสัยช่างก็คงจะเหนื่อยมันก็จะแดดร้อนก็จะเหนื่อยเขาก็ทำได้ประมาณนี้นะคะทำได้ประมาณนี้แหละสีมันก็ดูคลาสสิกดีนะคะทุกคนค่ะสีเงินๆเนาะแบบนี้แหละเบลก็ว่ามันก็โอเคอยู่ด้านข้างด้านหน้าด้านหลังก็ประมาณนั้นแล้วก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นี่แหละทุกคนที่เบลบอกถ้าเราแบบว่าขูดเชื้อราออกแล้วก็ทาสีแล้วเบลก็จะเอาปูนมาฉาบตรงช่องลมฝั่งนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นสังกะสีอยู่แล้วเนาะเอาช่องลมแบบว่าฉาบปูนให้มันดีๆเพราะว่าช่องลมมันค่อนข้างบางฉาบปูนดีๆแล้วก็ทาสีเข้าไปมันก็จะสวยเนาะทุกคนนี่แหละมันก็พอดีกับเคาน์เตอร์ของเราเลยนะคะอาจจะสูงนิดหน่อยนะแล้วก็เทปูนเข้าไปเบลคิดว่ามันอาจจะดีมากๆเลยนะคะก็กว้างแล้วก็ใหญ่อยู่นะคะทุกคนค่ะนี่แหละดูร้านก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้เขามาทำให้อีกแล้วก็ว่าเสร็จตอนเสร็จแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะป้าเบลบอกมาให้เฝ้าบ้านซื่อๆโอ้ยคนไม่อยู่นิ่งจริงๆทุกคนค่ะแล้วก็มาดาหญ้าเห็นหญ้าหัวขั้นแขวเป็นแบบว่าโอ้ยหญ้าหลายแห้งเบลก็บ่มีอะไร มันก็ขึ้นมาเกินทุกคนเบลก็ดาหญ้าไปแล้วรอบนึงเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วป้าเบลมาทำให้นะทุกคนเนี่ยได้ประมาณนี้แหละแรงคนอายุหกสิบสี่เนาะทุกคนก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะค่ะข้าวโพงข้าวโพดก็ออกฝักแล้วก็เกิดดอกแล้วนะทุกคนรอให้เขาโตสักนิดนึงแบบว่าทุกคนก็คงจะได้กินข้าวโพดพร้อมไปกับเบลเนาะแล้วก็จะมีกระหล่ำดอกถึงว่าไม่ปลูกหน้าหนาวก็ขึ้นอยู่นะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กินแค่ไหนเพราะว่าแมลงก็กัดกินเยอะมากยิ่งดอกเขานี่หวานอร่อยเบลว่าแมลงก็คงจะได้กินก่อนเรานะทุกคนขนาดมะระน่ะเบลคิดว่าเบลมันจะต้องโตกว่านี้แล้วเราแบบจะทำแบบว่าก๋วยเตี๋ยวไก่มะระอร่อยๆเนาะแต่พอเขาโตมาในระดับหนึ่งก็เหลืองแมลงเจาะกินไปก่อนก็คือเสียหายเยอะมากมะระของเราเบลถึงว่าทำไมแบบว่า คนที่เขาทำขายจริงๆเขาทำไมฉีดยาเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าแมลงมันกินหนัก พริกเพิกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้กินนะทุกคน ถ้าเราไม่เก็บตอนที่ว่าเขายังเขียวๆ ถ้าเขาเป็นสีแดงสีเหลืองปุ๊บบ่ได้กินบ่ทันเลย มะระก็เหมือนกันทุกคน เบลก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นเลย ป้าเบลแกก็เด็ดไปกินทั้งที่มันยังเล็กๆนั่นแหละ เพราะว่าถ้าไม่เด็ดตอนนี้ก็บ่ได้กินค่ะทุกคนค่ะ หมดสิทธิ์เลย ถ้าเราไม่ฉีดยาก็คือเอา เอาแบบว่าอันนี้ไม่อยู่เลย ปล่อยมันไปก่อนทุกคน มะระไม่เป็นไร เราก็หาประสบการณ์ไปเรื่อยนะคะ อันไหนที่เราทำได้เราดูแลได้ เราก็ดูแลไป ถ้าเราดูแลไม่ได้เราก็ปล่อยเขาทิ้งไปก่อนนะทุกคน รอบเย็นๆนะคะ เบลก็ให้สปริงเกอร์รดน้ำผักอยู่ข้างหลังเนาะ แล้วเบลก็มาทำงานอยู่หน้าบ้านนะคะ ต้นแตงกวาของเบลก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมามาก เขาเริ่มมีแขนมีขาแล้วนะทุกคน เขาเริ่มจะตะเกียกตะกายขึ้นไปด้านบนแล้วนะ เบลก็เลยจะต้องมากางอ่าเนตให้เขาสักนิดหนึ่งนะคุณกางไปกางมาเหมือนเบลจะตีวอลเล่ยังไงไม่รู้นะ <laughs> มันเป็นแบบว่าตะข่ายสีเขียวใช่ไหม แล้วเบลก็เลยเอาอ่าไม้ไผ่นะมาปักไว้สองทางนะทุกคน แล้วก็ดึงดึงตะข่ายให้มันตึงๆ แค่นี้ก็อ่ามันก็กางได้แล้ว แล้วก็ต้น แตงกวาของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้โตสูงขนาดนั้นนะทุกคน มันแค่ครึ่งเดียวนะ แต่ว่าเบลก็ไม่อยากตัดไม้ เพราะว่าไม้เนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ มันยังไม่ผุไม่พังอะไรเลย ก็คงจะได้ใช้งานกันอีกหลายๆอย่างนะทุกคน เบลพวกตะคงตะข่ายเงี้ยเบลก็ไม่อยากตัด เบลก็เลยแบบว่ากางให้มันแบบว่าเต็มที่ไปเลยนะคะ มันจะเลื้อยขึ้นยาวแค่ไหนก็เอาที่สบายใจเลย เพราะว่ามันก็สูงมากๆนะทุกคน เราก็จะดึงให้มันตึงๆแค่นั้นเลยนะคะ แตงกวาฤดูนี้ก็เป็นสงสัยจะเป็นฤดูเขาเนาะทุกคน มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบว่าโตไวแล้วก็อ่ามาลงแมลงเงี้ยก็ไม่ค่อยกัดกินสักเท่าไหร่นะคะ เบลก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็จะมีแบบว่ารดด้วยฮอร์โมนนมด้วยนะคะ แล้วก็น้ำซาวข้าวอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็เริ่มตะเกียกตะกายขึ้นมาแล้วโดนแดดจัดๆก็รู้สึกว่าไม่แดดเผาแล้วก็โตขึ้นมาเยอะ อันนี้เบลไม่ได้เพาะเมล็ดเป็นอนุบาลหรืออะไรเงี้ย เบลเอาเมล็ดเขาน่ะลงหลุมเลยจากที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ เบลก็จัดการแบบนี้เลย อาสันเบลปลูกแบบอนุบาลหรืออะไรเงี้ย มันบ่ค่อยขึ้นนะคะ แต่แบบเนี้ย มันดีกว่าทุกคนค่ะดีกว่าจริงๆ อันนี้ดีสำหรับเบลนะ แต่ว่าคนอื่นเขาก็คงจะมีวิธีของเขานั่นแหละ แต่เบลก็เป็นวิธีแบบนี้ เบลรู้สึกว่ามันเหมาะกับเบลซะมากกว่าเนาะทุกคน ทำแบบนี้ก็ถึงจะไม่ได้ออกลูกอะไรเยอะขนาดนั้น แต่ก็เบลก็คิดว่ามันก็ได้เก็บกินได้เก็บขาย ก็ดีไปอีกแบบนะคะ แบบอาจจะไม่ได้สวยงามขนาดนั้น แต่มันก็อร่อยนะทุกคน แตงกวาเบลก็ปลูกไปเลยสองแปลงจุกๆเนาะ เบลคิดว่าอ่าสลัดของเบลเนี่ยมันจะโดนแดดเผาตายซะก่อนนะทุกคน แต่ว่าพอเราแบบว่าเบลให้น้ำแบบฉ่ำๆนางก็ยังอยู่ได้นะทุกคน เป็นอะไรที่แบบว่าถึกทนมากสลัดนี่ เอ้าแซ่บพร้อมนี่ก็เจียวกันเลิศ ห่อเมี่ยงอะไรก็ดีไปอีกแบบเนาะ กับแบบว่าถ้าปลูกได้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าแบบหน้าสลัดแพงๆเนี่ย โอ้ยขายดีอยู่เด้ทุกคนค่ะ เอาไปขายตามร้านตามตลาดนี่ก็เลิศอยู่เด้แบบว่าเนาะ เราก็กางตะข่ายไปเลยสองอันแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแบบว่าเรากางไว้แบบเนี้ยก็ดีนะทุกคนมันอยู่ตรงกลาง แล้วเวลาที่เราแบบว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตมันก็จะไม่ยากทุกคน เพราะมันจะออกฝั่งนู้นเราก็เดินไปฝั่งนู้นออกมาฝั่งนี้เราก็เดินมาฝั่งนี้นะคะ จะไม่ทำเป็นสามเหลี่ยมเหมือนอ่ารอบก่อนแล้ว สามเหลี่ยมก็สวยแต่ว่าเราเองก็ไม่ได้เป็นคนตัวเล็กทุกคน <laughs> มันก็เลยเป็นแบบว่าเข้าไปด้านในยากมากค่ะ เพราะเบลเป็นผู้หญิงที่ตัวเล็กมากทุกคน ถ้าเข้าไปแล้วแบบว่ามันจะออกมาไม่ได้เลยทุกคน เพราะว่าใบแตงกวามันจะม้วนเบลเข้าอยู่ในนั้น เบลก็เข้าไปอยู่น้ำแตงกวาไปเลย เบลก็เลยออกมาบ่ได้ เบลก็เลยไม่ทำแล้วเป็นสามเหลี่ยมนะคะ เราก็ทำเป็นแบบนี้แทนเวลาที่แบบว่าเขาเลื้อยขึ้นมาเราก็จับเขายัดเข้าตาข่ายนะคะ ก็เลื้อยขึ้นไปขึ้นมา มันก็จะอยู่แบบนั้น จะได้บ่เมื่อยเฮาพร้อมนะคะ จะได้แบบว่ามันคันนะทุกคนใบอ่ะ ใบแตงกวามันมีขนใช่ไหม เวลาที่เราจับมากๆ มันจะคันมือเลยนะ คันมือคันตัวใบมันแบบโดนแขนเรา เบลยิ่งเป็นคนแพ้อะไรแบบนี้อยู่นะ เบลเป็นคนที่น้ำเหลืองไม่ดีตั้งแต่เด็ก เวลาที่เบลไปเกี่ยวข้าวหรือทำไร่ข้าวโพดทำไร่ถั่วช่วยตาน่ะ กลับมาตอนกลางคืนน่ะ เบลต้องได้ซื้อยายเบลซื้อคาลาไมน์มาไว้หนึ่งโหลเลยนะทุกคน เพื่อที่จะให้เบลทาเอาไว้ก่อนนอน บ่ซั้นนอนบ่ได้เบลก็จะเกาเบิดคืนอยู่จั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะว่าถ้าเบลไม่ช่วยตาทำงานก็บ่มีผู้ใดช่วย เพราะว่ามันน้อยคนที่อยู่บ้านนะ มีแค่ลุงตายายแล้วก็พี่เตย เบลก็พอที่จะทำงานได้แล้ว เบลก็อยากช่วยเนาะทุกคน ตาก็เลยแบบว่าซื้อคาลาไมน์มาให้เบล เบลก็จะทาพอกไว้เต็มแขนเต็มขาแล้ว เพราะตอนเด็กๆเบลเป็นคนแพ้ง่ายทุกคนค่ะ วันนี้ก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ไปล้างถ้วยล้างจาน แล้วก็ทำกับข้าวให้ลูกพาเด็กๆอาบน้ำไปทาคาลาไมน์ให้พี่อดินนะคะ แล้วก็ป้นยงป้นยาเนาะ แผลพี่อดินก็เริ่มหายดีแล้วนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็โทรมาเช็ค แล้วก็เบลก็พาไปหาคุณหมอให้คุณหมอดูแผล เขาก็บอกว่าเออรอสักแบบว่าให้แผลมันแห้งๆก่อนอะไรอย่างนี้ มันตกสะเก็ดไปแล้วค่อยไปโรงเรียนก็ได้ แล้วก็ให้เฝ้าระวังของน้องอนาด้วยนะ คุณหมอบอกมานะทุกคน เบลก็เลยบอกว่าเออของน้องอนาเบลยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมค่าอะไรเลย ก็คิดอยู่ว่าถ้าลูกเป็นน่ะเบลก็อยากอยากจะให้น้องอนาหายดีๆก่อนค่อยอยากจะให้ไปเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันดูอาการเด็กๆก่อนเนาะเขาเปิดเทอมกันไปแล้วแหละตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วทุกคนก็เรียนไปจนถึงเปิดเทอมนู่นแหละ แต่พี่อดินกับอนาก็เบลก็โทรแจ้งคุณครูที่รถรับส่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าน้องหายดีหรือน้องอนาไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ให้ไปโรงเรียนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้เบล support เราทุกทางแล้วก็ เอ็นดูเบลกับเด็กๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้เบลก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายก็ทำงานแล้วก็ดูช่างเขาทำเนาะทุกคน แล้วก็ดูแลลูกส่งของนี่แหละเบลก็กิจวัตรประจำวันก็แค่นี้เลย ถ้าร้านเสร็จอะไรเสร็จเราก็จะได้ขายของกันนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลือกสรรเมนูมาขายเลยทีนี้ว่าเราจะขายอะไรบ้างเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ